เช็ดกระจก เช็ดเช็ดถูถู สเปรย์จะไม่ฉีดใส่กระจกนะป้าจะฉีดใส่ผ้า แล้วค่อยเอาไปเช็ด มองไงมองไงติงโอ้ยมองเยอะแยะไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรเอาทิ้งไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวหาไม่เจอ ยาดมต้องสองอันดูสินะ ให้เขาเอามาทิ้งเอง เดี๋ยวเย็นนี้อาจจะถามจะเก็บไปขายเหรอ อันนี้กล่องใส่กุญแจ ต่อไปก็ประตูประตูบ้านก็ต้องเช็ดนะสเปรย์ฆ่าเชื้อจะฉีดใส่ผ้าก่อนแล้วค่อยไปเช็ด หน้าหนาวจะเช็ดเฉพาะข้างในส่วนข้างนอกจะเช็ดเฉพาะมือจับ ส่วนหน้าร้อนก็จะเช็ดประตูทั้งบาน